ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็พบผมเพชรคนเดิมนะครับผมกับช่อง DimonD pet นะครับผมวันนี้นะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับผมไปเที่ยวที่ที่หนึ่งเดี๋ยวก็ไปดูกันเลย ไปดูกันเถอะไม่ต้องพูดอะไรมากละ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่อัมจุยตุยนะครับก็ศาลเจ้าจุยตุยกำลังมา จะมาไหว้พระครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่พงษ์กับนัตตี้อีอีนะครับนี่
อีอี
สวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปในอัมครับอยากรู้เลยอัมมีอะไรเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยครับ ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนๆเข้าไหว้พระไหว้เจ้ากันอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูข้างในกัน ครับผมเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าเขาไหว้พระกันอยู่ครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูเลย ครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะก็ข้างในสุดยอดมาก
เอ๊ะบ๊ายบายแหมโดนหัวกู
เพื่อนเราไปเสี่ยงเชียมเซียมเซียมอะไรนะเออเซียมซีแล้วได้อะไรมาไม่รู้
ได้ดีนะเขาบอกอ่านไม่ออกมาเกาหัว ใบที่ห้าสิบหก ถามถึงคู่รักจะได้ ดั่งใจหมาย
เอาแล้วบอกอ่านไม่ออก โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นกันต่อ ครับผมตอนแรกก็กะว่าจะไปเที่ยวที่สะพานหินต่อนะฮะแต่ว่าพอดีแบบ ระหว่างขับรถอยู่เมื่อกี้แล้วฝนมันตกลงมาเลย ก็เลยแบบแยกย้ายวงแตกนะครับผม สุดท้ายก็กลับบ้าน ตอนแรกกะว่าแบบไปอัมจุดๆเสร็จก็กะว่าจะไปสะพานหินต่อแต่ว่าแบบ ฝนตกไง ฝนพลัดฝนพลัด ครับก็เลยไม่ได้ไป เซียมซีนะครับผมเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งนะครับผมส่วนมากจะอยู่ในวัดญี่ปุ่นถ้าคุณไปคุณก็จะสังเกตเห็นได้นะ หรือว่าอยู่ในศาลเจ้านะครับผมส่วนวิธีการใช้นี่ก็คือ ให้คุณนะครับผมเขย่าไม้ที่อยู่ในกล่องนะครับผมแล้วในกล่องในหัวไม้จะมีตัวเลขอยู่นะครับผมแล้วก็เอา ตัวเลขที่หล่นได้มาไปดูในกระดาษ เซียมซีนะครับผมของศาลเจ้าที่มีให้นะครับผม ศาลเจ้าหรือว่าอัมนะครับผมศาลเจ้าเป็น คล้ายๆกับวัด ของพุทธเราเองนะครับผมเป็น ที่ เคารพบูชานะครับผมส่วนข้างในก็จะมีพวก แบบพระจีนอยู่นะครับผมเป็น องค์เทพต่างๆที่ของประเทศจีนนะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ข้างล่างนี่เลยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ได้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ